มาฝั่งนี้บ้างมาปฏิวัติการนะฮะทานอาหารให้ดีกับสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ป่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
นี่คือ Miss
ะ
ะ
Supranational Thailand นี่
มีมง
ค่ะ
โอ้ยมงสวย
มงลงมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งปีนี้เองค่ะยังไม่ทันอำลาตำแหน่งเลย
ครับ เออแต่เรา
โอ้
อีกทีนึงเราจะเราจะให้เราอำลาวันไหนครับ
ก็เดือนกรกฎานี้ค่ะ
ครับ Miss Supranational แน่นอนจะต้องแคร์เรื่องการกิน
ใช
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ต้องดูแล
การดื่ม
่
ค่ะ
ตัวเอง
วันนี้นำเอาสิ่งที่เราอยากได้มาก
ค่ะ
เพราะปกติเวลาเราทำเวย์โปรตีนเนี่ยเราต้องเช็ค
โอ้
อือฮึ
แล้วเราอยากได้เครื่องปั่นเล็กๆ mini mini ที่ประสิทธิภาพสูง วันนี้เป็นรุ่นนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆ แล้วการทานอาหารเนี่ยสำคัญมาก แต่ว่าในเวลาที่เร่งรีบอย่างเงี้ยเราคือละเลยการดูแลตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดโรคต่างๆ ตามมามากมายอย่างโรคยอดฮิตใช่ไหมคะโรค
ครับ
ค่ะ
มะเร็งโรคเบาหวานความดันอะไรตามมา เพราะว่าอาหารที่เราทาน
นี่ไง
ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหวันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับพิเศษ
เคล็ดลับพิเศษอันนั้นคือ
มาเลยอะไร
เครื่องเครื่องปั่นที่ว่านี่ชื่อ
เล่าเลยดีกว่า
Ultramaxx นะครับ
Ultra Max ใช่ค่ะ
เคยเห็นไหม
ค่ะ
เราเห็นในทีวีแล้วเราอยากซื้อตอนนั้นเนี่ย
เออมันเคยเห็นแวบๆ
เออนี่
มันทำยังไงอะอยากรู้
เครื่องปั่นพลังสูง Ultramaxx นะครับ ไม่ใช่แค่เครื่องแยกกาก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เครื่องปั่นนะฮะ แต่รวมสองอย่างไว้ในเครื่องเดียว เรียกว่าเป็น two in one ปั่นละเอียดง่ายมาก
ใช่
เออ
ไม่
ค่ะ
เออ
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาใช้เครื่องปั่นก็จะกลัวสารอาหารเนี่ยจะโดนถูกทำลาย
เออเดี๋ยวจะเสียไปไง
อันนี้ไม่ไม่ใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะ แล้วก็ง่ายแต่ต่อการดูดซึมที่
อือหือ
ครับ
สำคัญนะคะ ก็ยังคงคุณค่าของสารอาหารไว้หมดทุกอย่างเลย
อ่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่าสนใจ
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งวันนี้เราเราจะมาสาธิตกันด้วย
ทำเลยไหม จ้ะ
มีมีสามเมนูนะครับวันนี้เมนูแรกเนี่ยเป็นเมนูสูตรเพิ่มกล้ามเนื้อ
นะคะ
นี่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 
เพิ่มกล้ามเนื้อก่อน
นี่
วอดอวอดอ
เลยค่ะ
วดอและ
เป็น
เดี๋ยวให้
ไก่
แจ็คแฟน
พี่พี่วูด
อกไก่
ฉัน
ดี้โชว์ให้ดู
เป็นกล้วยและไก่และ
กล้วย
จ้ะ
ใช่ค่ะนม
ก็นมนะเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะปั่นอะไรครับเราจะปั่นนมกับไก่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เทนมลงไปเลยค่ะ
อ่า
นี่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 
ประมาณนี้
นมกับไก่โอ
โปรตีนใช่
้
แล้วก็ปิดฝาง่าย ๆเลยนะคะแค่นี้
เดี๋ยวนี้เขากินกันอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
คนที่จะเพิ่มกล้ามอะครับอ่าแล้วเราก็ตั้งไว้เลย
นี่ค่ะ เสร็จปั๊บ แล้วก็เอามาใส่ลงล็อกหมุน
อ่า
แล้วก็กด
โอเคอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดมาที่เมนูสองครับอ่า
เมนูที่สองเป็นสูตรของนางงามค่ะ เป็นสูตรอ้อยเองมีขิงแล้วก็แอปเปิลแล้วก็แครอท
แครอท
อันนี้เน้นเรื่องอะไรจ๊ะวิตามินซีเหรอ
อันนี้ผสมน้ำ
อันนี้ใช่ค่ะช่วยระบบเผาผลาญทำให้อิ่มนานค่ะ
อ๋อมีวิตามินซีเบต้าแคโรทีนอะไรมากมาย
บำรุง
ค่ะ
นะครับ
ผิวพรรณด้วย
อันต่อมาเป็นสูตรสำหรับคนที่ชอบความความเขาเรียก low fat หน่อยก็คือผลไม้
เออเออ
อือหืออันนี้ก็จะมี
นั่นเองนะครับอ่ะ
แล้วก็จะใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ
กีวี มีแอปเปิล มีแคนตาลูป มีสับปะรด
โอ้น่ากิน
นะคะ
ผิวสวยมาก
อ่า
เอ้ยเขาก็ทัดรัดดีเนาะพกพาง่ายเนาะ
ง่าย
พกพาง่าย
พกพา
มันไปไหนก็ได้
ค่ะ
ง่ายเออไปไหนก็ได้
ไปต่างจังหวัดหรือว่าเราคุณจะเคลื่อนย้ายไปที่อื่น
ที่สำคัญถอดล้างง่ายมากค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ
แบคทีเรียไม่สะสม
ค่ะ
เข้าประจำที่เลยครับอ้นธัญญา
มา เรามาช่วยกัน
เหมือนแข่งเลยอะเหมือน
เออ
ปั่น
แข่ง
เข้าไป
อ่ะ
มันนั่นเลยคุณคุณฟังด้วย
นี่ค่ะเราจะมีปุ่มกดปุ่ม
ยังไง
อ่า
นี่ของเรานี่ของเรา
นี้นะคะ
จ้ะ
ปุ่มเปิดปิดในนี่ค่ะ ปุ่มเดียว
อ๋อ โอเคเอามามีกด
เชิญเลยครับอ้น
ง่ายๆเลยค่ะ กดค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามพร้อมกัน
อ่า
เราต้องกดลงไปเพื่อปั่น
ใช่ค่ะ
ดูสิ
ง่ายไหมคะ
โอ้ โอ้โห พลังปั่นเขาเนาะ
ร้อย
อ่ะไปก่อนนะเดี๋ยวให้
มามี
ฮะ
เดี๋ยวให้น้องเขาเปิดให้เออ
ระวัง <laughs> มามี
มามี่ยังใช้ไม่เป็นเดี๋ยวให้น้องเขาเปิดให้นะครับ
อ่า
นี่อย่างนี้
อ๋อ
เราใช้เป็น
ใช่ค่ะ
เออ
นี่
เฮ้ย เราต้องเรียกแจ็คมาทานเมนูนี้นะของแจ็คอะ
ตัวเครื่อง
นี่นะคะก่อน
ต้องบอกว่าตัวเครื่องนะฮะตัวเครื่องเนี่ยทำจากสเตนเลสสตีลนะครับพลังมอเตอร์
เออ
ใช่ค่ะ
ที่ได้ยินเนี่ยสองร้อยยี่สิบวัตต์ปั่นได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อ
พี่WOODYค่ะหนึ่ง
หมื่นห้า
อ่ะมือ
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่น
เท่าไหร่นะ
พันหนึ่ง
ห้าพัน
จำ
หมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพัน
รอบต่อนาที
ว้าวนะครับมาพร้อมกับฐานนี่เลยนะฮะการลื่นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่
นี่แล้วก็ปุ่มนะคะเมื่อกี้ที่กดกันให้
ปุ่ม on off
ดูนะคะ on off ใช่
เหมือนอุปกรณ์จากนาซาเลยอะเหมือนแบบว่า
ง่าย ใช่ค่ะ
กระสวยอวกาศ
และที่สำคัญนะคะ มีฝาเพื่อคงความสดของผลไม้
อ่า
แล้วก็สามารถพกพาได้สะดวกใช่
นี่เราก็พกพกไปได้เลยเออ
คุณสามารถที่จะดื่ม
ค่ะ
วันเราดื่ม
ได้เลยเมื่อคุณจะไปเนี่ย
ลองลองดื่มไหมคะ พี่พี่อ้นลองไหมคะ
เออ พี่ต้องลอง
ไก่กับนมอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
ได้ไหม
เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกาย
เพิ่มกล้ามเนื้อ
ขอเราแอบดมนิดนึงได้ไหม
Ultra
พี่อ้นดื่มอย่างนี้เหรอ
พอเราคุณใส่กล้วยแล้วคุณใส่นมไปด้วยมันจะอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
Ultramaxx ปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่เช้าวันนี้คุณผู้ชมเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกแล้วผมรู้ว่าหลายคนในเช้านี้ดูแล้วอยากได้มากคุณจะปั่นอาหารให้ลูกปั่นอาหารให้ตัวเองปั่นให้ครอบครัวปั่นให้ใครก็ได้หรือปั่นให้ตัวเองสำคัญที่สุดเลยนะครับ
จ้ะ
Ultramaxx ปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เช้าวันนี้ลดพิเศษนะครับ เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทลดไป หนึ่งพันสามร้อย บาทเฉพาะ ห้าสิบ สายแรก หมดแล้วหมดเลยนะครับ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ขอย้ำว่าโปรนี้เฉพาะตื่นมาคุยเท่านั้น
ค่ะ
บ้าบอพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
เวลามาออกรายการนี้เราจะมักบอกนะครับทุกคนที่มาสนับสนุนรายการเราว่าขอให้เป็นโปรพิเศษสำหรับคุณผู้ชมรายการตื่นมาคุยดังนั้นขอย้ำอีกครั้ง Ultramax ปกติ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลดพิเศษ หนึ่งพันสามร้อย บาท เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อ้อย
ซึ่งมีเครื่องเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัวตั้งแต่เด็กจนถึงคนชราเลย
อ่า
อืม
จริงๆนะเครื่องเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัวคุณไม่ได้นิดและต้องการเครื่อง
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ปั่นใหญ่ยักษ์เลยอันเนี้ยพอเพียงมาก
ไม่ต้อง พกพาสะดวก
ร้านค้าต่างๆก็ควรจะซื้อไว้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ปั่นให้กับลูกค้าแล้วก็แยก
เออสารอาหารมันก็ไม่หมดไปด้วย
แยกไปหลายๆประเภทเลยมันหมดแล้วเอาแล้วกับยุคที่จะต้องมันมีเครื่องปั่นใหญ่อันเดียวนะครับ
ใช่ อืม
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปดโทรเลยเดี๋ยวนี้ครับพักกันแป๊บนึงครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ